อิมานิมะยัง ภันเต ทีปะธูปะปุพพวรานิ รัตนัตตยเสวะ อภิปูชยามะ อัมหากัง รัตนัตตยสะปูชา ทีฆรตัง หิตสุขาวหาโหตุ อาสวัคคยปติยา ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาธูปเทียนและดอกไม้ทั้งหลายอันประเสริฐเหล่านี้ แด่พระรัตนตรัย การบูชาพระรัตนตรัยนี้ จงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์และความสุข เพื่อบรรลุถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ